สวัสดีค่ะฝนค่ะวันนี้ฝนจะมารีวิวครีมคอนเซ็ปต์ค่ะครีมคอนเซ็ปต์ที่เป็นเป็นเซตเลยคือต้องบอกว่าแบรนด์นี้ฝนเคยใช้มาแบบเมื่อหลายปีก่อนแล้วเคยรีวิวเมื่อนานมารู้สึกว่ามันมีปัญหาเดิมๆกลับเข้ามาเราก็เลยเอ๊ะนึกถึงอะไรนึกถึงตัวเดิมเลยเซตฝ้าสลายหน้าเนียนสวยนะคะก็เราก็มากับตัวเดิมๆที่เราคุ้นเคยสองตัวนี้เลยค่ะต้องบอกว่านี่เป็นตัวแรกนะคะเราจะมาพูดถึง ครีมทาฝ้ากันค่ะผิวผสมค่อนแห้งหรือผิวแห้งอย่างเงี้ยค่ะจะเกิดฝ้าได้อย่างง่ายดายเนาะเราก็ ฝนเป็นหนึ่งในนั้นจะเป็นผิวค่อนข้างผสมมันทีโซเล็กน้อยค่ะแต่ช่วงนี้จะแห้งไปเลยแล้วก็ถ้าไม่ได้บำรุงคืนไหนคือตื่นเช้ามาผิวอาจจะเป็นขุยได้สำหรับช่วงหน้าหนาวเนาะเดี๋ยวเรามาให้ดูผิวใกล้ๆกันนี่นะคะเนี่ยมันจะมีสีแบบอันนี้คือสีเข้มมานี่คือสีสีเข้มจากการเป็นกระแล้วก็เหมือนเขาเจริญเติบโตไปเป็นฝ้าเนาะแล้วก็อันนี้ก็นิดหน่อย ส่วนนี้ก็เล็กๆน้อยๆเป็นรอยกระเล็กๆน้อยๆคือครีมตัวนี้กันเนาะครีมทาฝ้าตัวนี้ค่ะมี Alpha-Arbutin ถึง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่คือแพทย์เภสัชได้ทำการวิจัยมาแล้วว่ามันพอดีต่อผิวหน้าและไม่ทำร้ายผิวหน้าเราเนาะต้องบอกว่าลักษณะแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกันเนาะส่วนฝนเนี่ยจะค่อยๆจางหรือค่อยๆเห็นได้ชัดในการใช้ประมาณ น่าจะเกือบเกือบเดือนนะคะแต่ว่าแบรนด์เขาสำรวจมาว่าใช้เวลาประมาณสามสัปดาห์จะทำให้เห็นผล อย่าคาดหวังว่าเราทาแล้วมันจะหายไปเลยเพราะว่าการที่เราเป็นฝ้าหรือกระค่ะเราสะสมมันมานานมากเพราะฉะนั้นการที่ ทาใช้เวลาเล็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะมันไม่หายไปเลยเนาะผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะแต่ว่าหลายคนสงสัยเอ๊ะทำไมฝ้ามันหายตัวนี้มีส่วนผสมของ Alpha-Arbutin หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไม่พอนะคะวิตามิน บี สาม วิตามิน อี ว่านหางจระเข้แล้วก็ชะเอมเทศนะคะพวกนี้จะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนาะที่ช่วยฟื้นฟูแล้วก็สลายฝ้าตัวนี้ไม่จำเป็นต้องทาทางหน้านะคือทุกคนฟังดีๆคือบางคนบอกว่าใช้แล้วทำไมมันรู้สึกว่าเอ๊ะผิวแห้งผิวลอกหรืออะไรเงี้ยค่ะเราทาเฉพาะจุดที่แบบอย่างฝนฝนเป็นตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ตรงนี้อาจจะแบบกระจายกระจายทาหน่อยแล้วแวกนี้มีกระนะแต่ว่ามันเล็กมากมันแบบมันเหมือนจุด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 อะค่ะเป็น เป็นจุดเลยอะไรเงี้ยเนาะเอาจริงๆอะเพียงพอแล้วค่ะแล้วก็ทาก่อนลงสกินแคร์ทุกตัวนะแล้วเราก็ไปลงสกินแคร์ของเราปกติด้วยนี่เลยจุดนี้ฝนทาตรงนี้เห็นเด่นเป็นสง่ามากเลยตรงนี้มีนิดหน่อยบางทีฝนจะแต้มแต้มเป็นจุดไม่ค่อยได้นะคะเพราะว่ากระฝนค่อนข้างกระจายตัวเนาะหลังจากทาเสร็จนะคะเขาไม่ได้แบบ ถามว่ามันแห้งไปเลยไหมตรงที่ทาก็ไม่ก็ไม่ได้แห้งนะยังรู้สึกชุ่มที่หน้าอยู่แล้วก็ เราทาแค่เนี้ย จบเลยในส่วนของครีมทาฝ้านะมีขวดเล็กกับขวดใหญ่นะคะขวดนี้ปริมาณจะสิบสองกรัมนะคะราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทอันนี้เล็กหน่อยละไซส์พกพานะสี่กรัมราคาจะอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทถามว่าซื้อได้ที่ไหนบ้างต้องบอกว่าง่ายได้ง่ายแสนง่ายค่ะมีที่วัตสันมีที่เซเว่นจะบอกว่า ช้อปปิ้งออนไลน์ตามที่เราซื้อๆกันอะมีหมดเลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกที่ที่หาง่ายๆคือร้านขายยาร้านขายยาก็จะมีเนาะในส่วนที่จะมีแบบ สกินแคร์ดูแลผิวอะไรเงี้ยมีเวชสำอางร้านไหนมีเวชสำอางร้านนั้นก็จะมี Concept Cream อยู่เนาะตัวนี้ฝนก็ซื้อมาเป็นเซตค่ะได้สองไซส์เหมือนกันอันนี้ก็มีสองไซส์เหมือนกันนะคะไซส์ใหญ่อยู่ที่สามสิบกรัมนะราคาสองร้อยเก้าสิบบาทส่วนไซส์เล็กอยู่ที่ราคาหกสิบเก้าบาทมีห้ากรัมค่ะก็นี่เลยตัวขวดฝนไม่แนะนำให้เขย่านะคะเพราะว่ามันจะมี water drop อยู่ในนั้นแล้วมันจะแบบกระจายตัวกันอะไรเหมือนตัวนี้คอนเซ็ปต์เขาแบบแบบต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 บให้น้ำแตกก็คือมันมีน้ำอยู่ในส่วนผสมของเอ่อครีมกันแดดตัวนี้ค่ะแล้วก็ เป็น beige ที่ช่วยในการปรับสีผิวเราด้วยเนาะใช้แค่นี้ฝนจะตบๆมันให้ดูเนาะตบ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 เนี่ยค่ะมันจะแบบ texture มันเป็นแบบนี้ ไม่ใช่วิธีปาดนะคะ ใช้วิธีตบตบที่ผิวอะโอเคเราก็มาตบตบกันสองข้างเลยเนาะคือเขาเกลี่ยได้ง่ายแล้วก็เรียบเนียนไปกับผิวเลย นี่ก็ให้ลุคที่ธรรมชาติโดยที่ฝนไม่ต้องพยายามแต่งหรือ อันนี้เห็นปะคะมันก็จะเห็นเป็นรอยกระที่ก่อตัวเจริญเติบโตแล้วเป็นฝ้านิดนึงเนาะแต่เราก็แบบไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรตรงนั้นเพราะเรากำลังดูแลและบำรุงอยู่ฝนให้คะแนนเขายังไง over อิงหรือเปล่าต้องบอกว่าฝนเคยใช้เขามาครั้งหนึ่งแล้วก็ให้ความเชื่อมั่นมั่นใจเลย ตัวเนี้ยรู้สึกว่าไม่มีอะไรหัก เพราะว่าชอบอยู่แล้วเนาะตัวนี้ฝนก็ให้สิบเต็มสิบเลยแล้วกันเพราะว่ามันใช้ดีใช้ง่ายคุณสมบัติดีราคาดีหาซื้อง่าย แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดี แต่อย่าลืมนะคะ ผลลัพธ์ที่ดีเราต้องใช้ระยะเวลาเนาะไม่ใช่ว่าทาครีมอาทิตย์หนึ่งคุณหวังเห็นผลอันนั้นฝนไม่เคลมเลย อันเนี้ยต่ำๆเลยจะมีความจางลงไปบ้างที่สามอาทิตย์เป็นต้นไปเนาะแล้วก็แต่ละผิวหน้าเราไม่เหมือนกันอย่าลืมนะคะ ตัวทาฝ้าตัวสลายฝ้า เราทาเฉพาะจุดที่เรามีปัญหา ส่วนตัวกันแดดตบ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 ให้น้ำแตกไปเลยจ้า น้ำแตกนี่คือ water drop ข้างในตัวครีมเขาเนาะวันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันเนาะเพราะว่าฝนก็ไม่ได้รีวิวเป็นวิดีโอมานานแล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันก็น่าจะเอามาทำอย่าลืมนะเซตสลายฝ้าหน้าเนียนสวยกับ Concept Cream วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ